ครับก็เทปนี้อยากจะมาพูด เรื่องแผ่นดินของพระเจ้าที่ คริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ย ยังเข้าใจ ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับแล้วก็ จะเรียกว่าเข้าใจผิดหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าก็ว่าได้นะครับ ก็เทปนี้น่าจะเป็นการเปิด สมองหรือเปิด มุมมองที่มันลึกขึ้นของ คำศัพท์ว่าแผ่นดินของพระเจ้านะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า พวกคุณน่ะที่เป็นคริสเตียนน่ะยังไม่ได้กำลังจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าแต่จริงๆแล้ว ลึกๆเนี่ยคุณก็คือแผ่นดินของพระเจ้านั่นเองนะครับตรงนี้คริสเตียนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าเรามักจะถูกสอน ให้รอคอยแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วก็ พอเวลาเราอ่านพระธรรม กิตติคุณพระกิตติคุณสี่เล่มเนี่ย มักจะมีคำสั่งของพระเยซูว่าให้เรารอคอยแผ่นดินของพระเจ้าหรือ เฝ้ารอคอย ระวังแผ่นดินของพระเจ้าจะมาอะไรลักษณะนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่เข้าใจคลาดเคลื่อนไปมากว่าเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องในอนาคต และเข้าใจ แบบ ผิวๆว่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือการตายแล้วเข้าสวรรค์ และก็ เพราะนึกว่าแผ่นดินของพระเจ้าคือการ ตายแล้วไปสวรรค์แต่จริงๆแล้ว ความเข้าใจเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าตรงนี้เป็นความเข้าใจที่ตื้นเขินมากนะครับเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องการตายแล้วเข้าสวรรค์ แต่แผ่นดินของพระเจ้านั้นคือการที่พระเจ้ามีชีวิตอยู่ในพวกเราที่เป็นคริสเตียนหมายความว่าแผ่นดินของพระเจ้า concept ที่แท้จริงก็คือการที่พระเจ้าเคลื่อนไหวทำงานในจิตร่างกายเนื้อหนังและคำพูดของเรา เป็นเหมือนกับ ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยมีชีวิตอยู่ในพวกเราที่เป็นผู้เชื่อ คริสเตียนนะฮะและ concept ของแผ่นดินของพระเจ้านั้นก็คือการที่สวรรค์และ แผ่นดินโลกรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน หมายความว่าการที่สวรรค์และแผ่นดินโลกรวมเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้หมายถึง อาณาจักรสวรรค์หรือว่า เหมือนอาณาจักรที่เหมือนคล้ายๆหอคอยอวกาศลอยลงมาจากอวกาศลงมาตั้งตระหง่านท่ามกลางแผ่นดินโลกไม่ใช่นะครับเพราะว่า พระเยซูทรงตรัสในพระวจนะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่จะมองเห็นได้ด้วยตาสังเกตเห็นเป็นรูปธรรม แล้วพระองค์ก็บอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกท่านหรือแปลบางฉบับก็แปลว่าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในท่านนะฮะ ซึ่งพอลึกไปแล้วเนี่ยคนที่สอนในเรื่องของพระคุณ ที่ลึกและเข้าใจเนี่ยเขา ก็ได้สรุปว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นคือการที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรานั่นคือพระวิญญาณของพระคริสต์ หมายความว่าแผ่นดินของพระเจ้าคือการที่ ฟ้าดินได้เป็นหนึ่งเดียวกันฟ้าก็คือพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าดินนั้นคือพวกเราที่เป็นมนุษย์เพราะมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาจากดิน แผ่นดินของพระเจ้าคือการเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าและดินนั่นคือพระเจ้ามาอยู่ในมนุษย์นะครับนั่นคือความหมายเพราะฉะนั้นแล้ว การเขียนโพสต์ของคริสเตียนท่านนี้เนี่ยเขาก็เขียนแบบทำให้คริสเตียนหลายคนที่ ไม่ได้ใคร่ครวญจนลึก จึงโพสต์ว่าคุณเนี่ยไม่ได้กำลังที่จะต้องเข้าแผ่นดินของพระเจ้าเพราะ ความเข้าใจง่ายก็คือคุณอ่ะ ได้กลายเป็นตระหนัก โอเคตรงนี้ก็แปลว่า you simply become aware ก็คือว่าคุณไม่ได้กำลังเข้าแผ่นดินของพระเจ้าแต่สิ่งที่คุณจะต้องจำเป็นจะต้องทำคือคุณต้องตระหนักรู้ว่าคุณคือแผ่นดินของพระเจ้านะครับและสิ่งนี้ถูกยืนยันอีกครั้งในพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับบทที่1ข้อที่6ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูทรงตรัสผ่าน อัครสาวกยอห์นว่า พระองค์เนี่ยปลดปล่อยพวกเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยให้หลุดพ้นออกจากบาปและทรงแต่งตั้งเราให้เป็น Kingdom ก็คืออาณาจักร และ Priest ก็คือปุโรหิตก็คือว่าหมายความว่าในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อที่6เนี่ย ถ้าเรายังเข้าใจว่าวิวรณ์เป็นเรื่องที่เรื่องส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลโพ้นเนี่ย เราก็จะยังไม่เข้าใจความหมายของเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ก็คือพวกเรานะครับเพราะในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อที่6ถ้าเราเข้าใจอย่างชัดเจนว่าพระธรรมวิวรณ์ส่วนใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่จบไปแล้วในศตวรรษที่1เราจะเข้าใจทันทีว่าเราทั้งหลายเนี่ยเป็นแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเพราะในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อที่6เนี่ย ในฉบับภาษาอังกฤษ ทุกเวอร์ชันไม่มีฉบับไหนเลยที่เขียนเป็น tense ในลักษณะ future tense เพราะถ้า การที่พวกเราที่เป็นมนุษย์ได้เป็นแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเนี่ยเป็นเรื่องอนาคตเขาจะต้องเขียนคำว่า will be the kingdom and the priest แต่ว่าเขาเขียนคำว่า you are the kingdom and the priest ก็คือคุณเป็นอาณาจักรและปุโรหิตของพระเจ้าคริสเตียนทุกคนเป็นแผ่นดินของพระเจ้าคืออาณาจักรของพระเจ้าและปุโรหิตของพระเจ้าแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าเวลาพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ในพระธรรม พระกิตติคุณสี่เล่มมั้ง จะมีเขียนว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐอะไรข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแล้วข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยหมายความว่าไงก็หมายความว่า เรื่องที่ว่าพระเจ้า จะมาเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งยุคที่พระเยซูคริสต์เจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐเนี่ย แผ่นดินของพระเจ้ายังมาไม่เต็มขนาดเพราะพระวิญญาณสุดยังไม่มาสถิตอยู่ในมนุษย์อย่างเต็มขนาดนะครับ ก็คือ ในพระธรรมพวกมัทธิว มาระโก ลูกาอะไรลักษณะนั้นเขาจึงบอกว่าให้รอคอยเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับ เพราะเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการที่พระเจ้าเทชีวิตของพระองค์นั่นคือพระวิญญาณแห่งพระบิดาและพระบุตรมาทรงสถิตอยู่ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะครับ ทีนี้ พอเราเข้าใจไม่ถูกเนี่ยการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะ มัวแต่รอคอยชีวิตหลังความตายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตของคริสเตียนคือชีวิต the power of now ก็คือชีวิตของปัจจุบันขณะชีวิตของการดำเนินชีวิตของพระเจ้าสำแดงพระคุณของพระองค์ โดยการที่เชื่อว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์หรือการที่พระเยซูคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา นั่นคือแก่นแท้ของข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เรื่องตายไปแล้วเข้าสวรรค์หรือตายไปแล้วตกนรก แต่เป็นเรื่องของพระเจ้าทรงสถิตมีชีวิตเคลื่อนไหวเป็นอยู่ในพวกเราที่เป็นคริสเตียนผู้เชื่อนะครับ ตรงนี้เป็นแก่นสำคัญของข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นแผ่นดินของพระเจ้านะครับ สิ่งนี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์ เยอะนะครับ แล้วก็กระตุกหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันจะดีกว่ามาก ถ้าคุณเข้าใจตระหนักรู้ concept เรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินคำสอนบางอย่างที่ ทำให้ผู้คนหรือคริสเตียนเนี่ยหลุดจาก concept เรื่องแผ่นดินของพระเจ้าที่ถูกต้องนะฮะ แล้วเขาบอกว่าคนนี้เขาบอกว่ายิ่งผมเนี่ยเติบโตขึ้นในความเข้าใจและความรู้เรื่องแผ่นดินของพระเจ้าว่าเป็นเรื่องของพระเจ้าอยู่ในเราอะไรลักษณะนั้นนะฮะอันนี้คือเขาอาจจะไม่ได้เขียนอย่างนี้เป๊ะๆแต่ว่าผมแปล จากความเข้าใจแล้วก็การตีความที่เข้าใจลึกขึ้นนะครับเขาบอกยิ่งผมเติบโตขึ้นในลักษณะนี้เนี่ย เหมือนกับว่า I see that even in those circumstances they are only being put in another experience that will help to carve their เหมือนกับว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า คือพระเจ้าอยู่ในเราเนี่ย พระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้อยู่ในเรา เป็นชีวิตนิรันดร์ของเราเนี่ย เราจะเติบโตขึ้นในชีวิตที่สวยงามและสำแดงพระคุณ ออกไปอะไรลักษณะนั้น อันนี้อาจจะแปลไม่ได้เป๊ะมาก เพราะว่า เหมือนกับพยายามจะขยายความครับ แล้วทีนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีสิ่งที่ดร.ดอนเคลลี่เนี่ยเขาเขียน เหมือนกับ บทความที่ส่งเสริม คือโพสต์ของอาจารย์ดอนคิลลี่มักจะเป็นโพสต์ที่ ไม่ได้เขียนเยอะมากนะแต่ว่าเขียนทิ้งคำถามให้เราคิดใคร่ครวญนะครับเขาบอกว่าข่าวสารของอัครทูต เปาโลเนี่ยก็คือการที่พระเยซูคริสต์อยู่ในทุกสรรพสิ่งนะครับ In some he has resurrected in awareness ก็คือว่าหมายความว่าข่าวสารของอาจารย์เปาโลที่เขียนในจดหมายฝากซึ่งเป็นเรื่องของพระคุณเนี่ยคือเรื่องพระคริสต์อยู่ในมนุษย์ทุกคนนะครับ แต่ว่าในมนุษย์บางคนเนี่ยพระเยซูเนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาใน awareness คือการตระหนักรู้ของเขาแต่ในบางคนเนี่ยพระเยซูคริสต์ก็ยังอยู่ใน เหมือนกับยังหลับหรือว่ายังไม่ตื่นขึ้นแล้วรอคอยที่ พระองค์เนี่ยจะเหมือนกับฟื้นขึ้นมาจากความตายในการตระหนักรู้ของ มนุษย์ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องพระเจ้าอยู่ในเขาอะไรแต่ว่า สารของอาจารย์เปาโลก็บอกว่าพระคริสต์อยู่ในท่านคือคนต่างชาติหรือ คนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยนั่นคือความหวังแห่งพระสิรินี่คือข่าวสารของการรวม ทุกคนไว้ในพระเยซูคริสต์ไม่มีใครอยู่ข้างนอกนะครับก็นี่ก็คือเรื่องข่าวประเสริฐหรือเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะแบบมีคนเขียนคอมเมนต์ ที่น่าสนใจ ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจเรื่องนี้ได้มันต้องผ่านการใคร่ครวญและการ เหมือนกับความรู้หรือการตระหนักรู้แล้วก็พิสูจน์โดยความเชื่อนะฮะ เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าผมคิดว่าก็จะมี การตระหนักรู้ระดับกลางๆการไม่ตระหนักรู้และการตระหนักรู้ในหัวใจหรือไม่ใช่ในหัวใจ but not hard for the judgment and condemning aware ones เหมือนกับว่าอันนี้จะเป็นบทความที่ส่งเสริมในเรื่องของ แผ่นดินของพระเจ้าที่เขาเขียนโพสต์ตะกี้นี้นะครับแล้วผมคิดว่า มันก็เป็นประโยชน์ดีนะครับเขาบอกว่าคืออย่างนี้ถ้าเราไม่เข้าใจ concept เรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ที่เป็นข่าวประเสริฐเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตคริสเตียนเราไม่ไปไหนและจะวนๆอยู่เหมือนกับในถิ่นทุรกันดารหรือ ในทะเลทรายของความเชื่อนะครับ ทีนี้ อาจารย์ดอนคิดลี่เนี่ยเขาก็เขียนในโพสต์ของเขานะครับว่าสาเหตุหรือเหตุผลที่คุณน่ะไม่เคยถูกสอนเกี่ยวกับการพัฒนา ที่จะสำแดงออกถึงการเป็นบุตรที่เติบโตของพระเจ้านั่นคือสำแดงออกถึงแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ย ที่คริสตจักร ในแนวทางแบบ Evangelical ที่คุณใช้เวลา เหมือนกับเข้าร่วมหรือว่าไปสามัคคีธรรมเป็นเวลาหลายปี เพราะว่าคริสตจักรเหล่านี้มักจะย้ำแต่เรื่องของ rapture และก็การเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้หมายถึงว่าคริสตจักร Evangelical เนี่ยเขาไปโฟกัสผิดจุด คือไปโฟกัสย้ำถึงเรื่องการ rapture หรือการ รับขึ้นไปสวรรค์และการเสด็จมาครั้งที่สองตัวเป็นของพระเยซูคริสต์ที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้สิ่งสองสิ่งนี้ มันมีผลทำให้เกิดความกลัวมากๆกับชีวิตคริสเตียนนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับเขาบอกว่าอันนี้อาจารย์ดอนคิดลี่ที่เขาเข้าใจ grace ลึกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการสร้างสาวกของคริสตจักรแบบ Evangelical เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ค่อยสอดคล้องกับ พระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่นะครับ เหมือนกับว่ามันเนี่ยผลิต ผลออกมาได้แบบเล็กน้อยมากนะครับ แล้วก็เหมือนกับ แม้แต่คนเหล่านั้นที่ใช้เวลาอย่างซื่อสัตย์ทุกๆวันอาทิตย์ในช่วงเช้าและตอน เย็นวันพุธอะไรเงี้ยด้วยการถวายสิบลด เพื่อที่จะ เหมือนกับมีส่วนในคริสตจักรอะไรเงี้ย ก็เมื่อคุณทำสิ่งนั้น สัปดาห์ต่อสัปดาห์ ซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยเพื่อจะเชื่อบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณ โอเค ตรงนี้เขาบอกว่าการที่เราถูก สอนแบบนี้ เราจะไม่เข้าใจเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเรื่องพระเจ้าอยู่ในเราอะไรลักษณะนั้นนะฮะเขาบอกว่า you were drilled week after week to believe that anything other than what you were being taught was heresy and no question allowed สิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่คริสตจักร Evangelical ส่วนใหญ่ก็คือคริสตจักรส่วนใหญ่เขาจะเชื่อในแนวสาย Evangelical นะครับ เหมือนกับว่า ผู้เชื่อในกลุ่มคริสตจักร เหล่านี้ซึ่งก็คือคริสเตียนจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เขาเหมือนกับว่าถูกสอนว่าอย่าไปเชื่ออะไรที่เกินกว่าคริสตจักรของเขาสอนนะครับเพราะ กลัวว่า พวกเราหรือคริสเตียนจะถูก สอนในคำสอนที่เป็นคำสอนเทียมเท็จซึ่งคริสเตียน Evangelical เนี่ยชอบตรีตา มองผู้อื่นว่ากลัวสอนเทียมเท็จอะไรลักษณะนั้นนะฮะก็เลยเหมือนกับไม่กล้า thinking out of box หรือคิดนอกกรอบอะไรเงี้ย และส่วนใหญ่ก็มักจะถูกห้ามถามคำถามบางอย่างที่มันจะอาจจะขัดแย้งกับ ด็อกที่หรือคำสอน ที่คริสเตียนถูกสอนกันตามกันมานะครับโดยไม่ค่อยได้ตรวจสอบเท่าไหร่นะครับแต่คำสอนในแนวแบบ Grace เนี่ยค่อนข้างที่เปิดกว้างกับคำถามและให้ มีการใคร่ครวญหรือการสำรวจ investigate เนี่ยซึ่งผมเป็นสิ่งที่ผมชอบมากในคำสอนที่เป็นแบบ Hyper Grace นะครับเพราะว่าเหมือนเขานำเราเดินในน้ำลึกอ่ะยิ่งเดินยิ่งลึกยิ่งโอะยิ่งเอ๊ะอะไรเงี้ยแล้วมันจะเกิดคำว่า Eureka หรือความ get หรือความ เหมือนปิ๊งแรปซึ่งเราทำให้เราเข้าใจในการมุมมองต่อพระบิดาเจ้าที่ดีมากขึ้นนะครับ คือสิ่งที่ เราจะถูกบล็อกก็คือกลัวคำสอนเทียมเท็จก็เลยไม่กล้าตั้งคำถามสิ่งนี้มันบล็อก ความเข้าใจในความเชื่อ ที่จะเดินสู่พระคุณที่มันลึกขึ้นนะครับยิ่งเราเข้าใจพระคุณลึกขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งรักพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นเรายิ่งมีอิสระในการใช้ชีวิตคริสเตียนอย่างเกิดผลมากขึ้นเท่านั้นนะครับนี่คือ สิ่งที่ อาจารย์สายพระคุณหรือ Grace Teacher ทั้งหลายเนี่ย เขามีแรงเขาเรียกว่ามีแรงขับเคลื่อนที่อยากจะแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับคริสเตียนที่เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอยู่ในคุกของความกลัวออกมานะครับเพราะว่าโดยความกลัวความรักของพระเจ้าจะทำงานอย่างเต็มเปี่ยมไม่ได้นะฮะแต่โดยความรักความกลัวก็จะถูกทำให้หายไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ถือว่ามีคอมเมนต์เยอะมาก68คอมเมนต์นะฮะ อะไรวะ ตรงนี้ก็ ลองไปอ่านดูคอมเมนต์ คือหัวข้อสั้นๆนะแต่คอมเมนต์หลายอย่างเนี่ย เป็นการถกทางด้านสติปัญญาแล้วกันนะครับซึ่งผม ชอบอ่านโพสต์ในกลุ่มของอาจารย์ดอนคิสลีย์มากอ่านแล้วเหมือนกับ ทำให้เกิดการใคร่ครวญการถกทางสติปัญญาแล้วโดย การใคร่ครวญและการถกทางสติปัญญาเขาเรียกว่า meditation the word of God นะฮะ ซึ่งทำให้เรามีมุมมองที่ลึกขึ้นในการเป็นชีวิตคริสเตียนที่จะสามารถเกิดผลนะครับ ก็เดี๋ยว คิดว่าจบ เทปนี้ เท่านี้แล้วกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับให้เพื่อนเพื่อนคริสเตียนเนี่ยจะสามารถ มีการผจญภัยกับพระเจ้าในความเข้าใจเรื่องพระคุณและมีประสบการณ์แห่งชีวิตที่ครบบริบูรณ์ทำงานในชีวิตบนโลกนี้เป็นผู้มีชัยชนะเสมอร่วมกับพระคริสต์นะครับเพราะพระเยซูคริสต์เจ้ามีชีวิตอยู่ในพวกเราที่เป็นคริสเตียนผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเราที่เป็นคริสเตียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโดยความเชื่อเช่นนี้เราจึงมีชัยชนะและเราจึงสามารถ กระทำให้ The Kingdom of God ที่อยู่ในเราเนี่ย สำแดง ออกมาเป็นกายภาพที่เป็นพระพรและเป็นพรกับผู้อื่นได้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับขอพระผู้เป็นเจ้า ทรงอวยพระพร พี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับที่ฟังจนจบสวัสดีครับ